เช่าบ้านหลังนี้อยู่นะคะ บ้านก็จะมีความเห็นไหมทุกคนเป็นตอน
ยาว
ยาว
ลึก เอาจริงมันก็ไม่ได้รก มันสะอาดแต่มันแค่ของเยอะเฉยสู้กับการที่ยังไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านตัวเองอะเนาะมาประมาณ 5 ปีแล้ว ครอบครัวโปแปง สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราครอบครัวโปแปงอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะบอกว่า HOMETOUR 3 สาว EP 0 ได้ปล่อยไปแล้วก็คือการที่แปงเนี่ย
อ่ะ
ซื้อบ้านให้กับแม่เปิ้ลแล้วก็โมเดิร์นซึ่งผลบ้านธนาคารออกมาแล้วว่าผ่านเย้ ก่อนที่เราจะแบบไปพูดถึงเรื่องวิธีการกู้บ้าน แบบรีวิวการทำบ้านจัดการต่างๆ ว่าแบบเฟอร์นิเจอร์เป็นยังไงออกแบบยังไง วันนี้ก็เลยมาพามาแบบที่เก่าที่เดิม
ที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้
คือเป็นบ้านซึ่งต้องพูดตรงๆเลยว่าเราเนี่ยเช่าบ้านหลังนี้อยู่นะคะ
ใช่
เราเช่าเขาอยู่มาเป็นเวลาเกือบ
4 ปี
4 ปีเข้าปีที่ 5 ปีนี้จะมารีวิวแบบจริงๆให้ฟังเลยว่าบ้านหลังนี้เราอยู่กันยังไง แล้วก็เพราะอะไรเราถึงจะต้องจำเป็นที่จะต้องไปหาซื้อบ้านหลังใหม่สักที บริเวณแรกที่เราจะพามาดูกัน ก็คือ
คือ
หน้าบ้านก่อน
แตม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 แต่ยังแตมแตมแต
แต่ แต่ แต่
มอันนี้คือรั้วบ้านแล้วก็อันนี้ของเราคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือที่ใส่ที่เราสั่งแบบเคอรี่ช้อปปิ้งเวลาเราไม่อยู่บ้านเขาจะบอกว่าของมาส่งครับเราก็บอกว่าคุณเห็นตะกร้าสีชมพูไหมนั่นแหละคือบ้านเราวางเลยค่ะ
วางเลยค่ะพี่
อันนี้ก็จะเป็น signature ของบ้านในหมู่บ้านนี้คงทนมากดูนะ
แล้วฉัน
เห็นปะ
คงทนเฮ้ยมันบุแล้วก็แม่ขอนำเสนออีกอย่าง
แบบคงทนมาก
อันนี้คือ
น้องหมา
สวนหน้าบ้าน
สวนหน้าบ้านของแม่ มันมีตุ๊กตาหมา ซึ่งหมาจริงกลัวหมาปลอม ไม่กล้ามากินน้ำ และด้วยความที่เราเป็นคนใจบุญสุนทาน เรามีถังน้ำให้หมา
คือบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่ปลูกต้นไม้ขึ้นมากคุณแม่ก็จะมาแตกหน่อแตกใบตรงนี้
บอลกระดาษ อันนี้บอลกระดาษ
แต่อันนี้คือมาจาก
ไผ่กวนอิม
ไผ่กวนอิมขอพูดว่าเป็นไผ่กวนอิมปลอมเป็นของปลอมที่คุณแม่ตกแต่งไว้ที่ห้องน้ำชั้นล่างตอนแรกสักแต่จะตกแต่งอะแต่ไม่ได้รู้ว่าเวลาพอน้ำมันเปิดไปปุ๊บกลายเป็นที่อยู่ของยุงต้องเอาออกมาวางซึ่งเจตนากูไม่ได้อยากแต่งบ้านเลยเจตนาตรงนี้คืออยากให้รถขยะเอาไปซะเหมือนเล่นเวทอะเพราะว่าข้างล่างอะเป็นไผ่ที่ปักกับปูนซีเมนต์ที่ถังขยะมาบอกไว้ว่าที่เขามันหนักผมไม่ยกครับมันก็เลยเป็นที่โอเคงั้นเราก็วางกั้นกับตัวถังขยะบอกเลยนะว่าเป็นถังขยะที่มีเรตติ้งดีมากเพราะว่าจะมีคุณลุงคนนึงขับมอไซค์มาแถวบ้านเพื่อที่เขาจะมาแบบมาลื้อหาของอ่ะเขาลื้อแต่เขาไม่เก็บอ่ะคุณลุงเนี่ยเคยมีครั้งหนึ่งแกเจอแหวนทองเป็นแหวนทองปลอมของใครไม่รู้มาไว้ที่หน้าบ้านฉันเขาก็มากดออดพี่ครับพี่ครับทองใครอะพี่มองอย่างเนี้ยทองใครอ่ะผมวางไว้นะอีก15 นาทีถ้ายังไม่รู้เป็นของใครเดี๋ยวผมมาเอา
ผมเอานะครับ
แล้วเขาก็มาแล้วมาถึงปุ๊บพี่ครับตกลงพี่ตรวจสอบยังว่าทองแท้หรือเปล่าบอกอ๋อยังเลยยังไม่ว่างเลยค่ะเขาบอกงั้นเดี๋ยวผมไว้ในตู้จดหมายนะถ้าเกิดว่าพี่ไม่เอาพี่ใส่ไว้ในตู้จดหมายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเอาบอกได้ได้ได้พอตรวจสอบแล้วเฮ้ยมันเป็นทองที่แบบอะไรก็ไม่รู้อะแล้วเราก็มาวางไว้ที่เดิมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมาเอาพอพรุ่งนี้เช้าเขาขับเร่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเอาครับ ที่เดิม
มาเอาจริงๆ
มอเตอร์ไซค์มาพี่ครับตกลงทองยังไงอ๋อพี่ไว้ในตู้จดหมายแล้วครับน้องน้องเอาไปได้เลยครับขอบคุณครับผมงั้นผมเอาไปแล้วนะ
มาเอาจริง
อย่างที่บอกว่าบ้านหลังเนี้ยถ้าทุกคนฟังมาจนถึงตอนนี้น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันค่อนข้างเป็นแหล่ง community การจอดรถก็คือเนี่ย เราจะจอดที่ไหนก็ได้ เราจะทำอะไรก็ได้ที่นี่คือฟรี
ฟรีอิสระ
freedom ทุกอย่าง แล้วบางทีเวลาแปงถ่ายงานอะแพลตฟอร์มหลักๆของแปงอะคือ TikTok เอาจริงๆถ้าไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านแบบแปงอะนี่รู้สึกว่าอยู่ที่เนี้ยไม่เหงา รู้สึกเมื่อยปากหน่อยๆ มันจะมีความแบบปากไม่บูดเพราะเราได้พูดตลอดเวลา บ้านไหนทำอะไรรู้หมด ทีนี้เรามาดูในโซนต่อมา บ้านแปงนี่คือเขาเรียกมีฝ่ายเป็นแบบ
อ๋อ
PR ตั้งแต่ปลวกก็จะมีหลายเจ้าอีกให้เลือกมึงอยากได้ปลวกอย่างเดียว
รุ่งเจริญ
หรือมึงอยากได้ปลวกกับแมลง หรือถ้าเป็นหมูกระทะมันก็จะมีหลายร้าน
มี
หลาย
ว่า
ไวๆหมูกระทะรุ่ง
เจ้า
ถ้าอยากแดกไวๆหน่อยก็ไวๆหมูกระทะ
เจริญ
ถ้าอยาก
ถ้าอยากเจริญรุ่งเรือง
เตาใหญ่ เตาใหญ่
รวยมึงก็มารุ่งเจริญ หรือถ้ามึงมาหลายคน
หรือว่าเตาใหญ่
มึงก็มาแดกเตาใหญ่หมูกระทะ
ถ้าอยากรสแซ่บ
รสแซ่บก็รสเด็ดแต่สุดท้ายมึงต้องกลับมาใช้บริการปลวกกู
รสเด็ด
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเขาเรียกโซนจริงๆคือเป็นโซนที่จอดรถแต่เราใช้ตรงเนี้ยในการตากผ้าทั้งหมดแล้วก็อันนี้ทั้งหมดบริเวณนี้ทั้งหมด
อ่า
ไม่ใช่เพื่อสวยงามแต่เป็นฮวงจุ้ยล้วนๆ
อันนี้ก็คือเห็นเขาออกดอกสวยงามสีม่วงพอกูซื้อมาไม่มีสักดอก
ส่วนของแม่ยังไม่หมดแค่นี้มันก็จะมีโซนนี้อีกที่เขาอะจ้างคนมาแต่งสวนอันนี้ก็คือต้นไม้ที่แบบว่าคนใน TikTok จะเห็นกันเยอะเราใช้ตรงนี้เป็นโซนเราเรียกตรงนี้ว่าสตูดิโอ2ถ้าอยากได้ feel แบบธรรมชาติแดดหน่อยมาที่นี่แต่ระวังเสียงสตาร์ทรถส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณหน้าบ้านโซนสุดท้ายก็คือเป็นมุมกาแฟแม่เปิ้ลทั้งหมดเหมือนเดิมคือหญ้าปลอมตรงนี้ก็คนดูลองไปจับผิดภาพเนาะว่าตรงไหนคือต้นแท้ตรงไหนคือต้นปลอมเป็นบริเวณที่โปรแปงโมเดิร์นแม่เปิ้ลใช้ถ่าย
หรือต้นปลอม
TikTok กันด้วย
เขาเรียกว่าเป็นมุมทำมาหากิน
อันนี้ก็คือตั้งแต่ 25 ธันวา ก็ยังวางไม่ทิ้ง หน้าบ้านของเราก็จะมีไว้บอร์ด เป็นไว้บอร์ดเวลาที่ด้วยความคุณแม่ 55 บางทีแบบลูกค้าให้เราดูสคริปต์อะไรเงี้ย
อ่า จำไม่ได
จำไม่ได้แล้วเวลาถ่ายนะ
้
สมมติกล้องอยู่นี่นะ แม่มองบอร์ด ส่วนอันนี้ก็คือกลอนที่เราแต่งแรปให้แม่ ตอนไปแข่งรายการ Creator War สงครามนักคิด แค่เห็นพรม welcome เนี่ย คือรู้แล้วว่าต่อไปคือบ้านแล้วนะมึง
อ่าฮะ
อ่ะเราก็จะเข้าไปในบ้านนะคะ คือทุกอย่างคือฮวงจุ้ย บ้านก็จะมีความเห็นไหมทุกคนเป็นตอน
ยาว
ยาว
ลึก แล้วเดี๋ยวก็หักขวาเป็นตัว L คือบ้านเราเป็นตัว L จริงๆ
ต้อง อันนี้เขาเรียกว่าห้อง living room ห้องนั่งพักผ่อนห้องดูทีวีนั่งมุมกาแฟห้องทานข้าว
ที่พูดไปทั้งหมดอ่ะห้องเดียว ห้องแรกนะคะ เป็นห้องที่เดี๋ยวเราจะมีการเนี่ยแบ่งโซน
อืมแบ่งโซน
แบ่งโซนเอาปิดม่าน
แบ่งโซนก็คืออย่างนี้
ในการถ่ายงาน
ในการถ่ายงาน เราก็มีการแบ่งโซน อันนี้คือโซนแรกทั้งหมด ตรงบริเวณแรกนะคะ เราจะเรียกว่าห้อง living ซึ่งห้อง living แน่นอนก็ต้องมีทีวี
มีเครื่องเสียง
ก็มีทีวี มีเครื่องเสียงโซฟา
โซฟา
โซฟาหมอนอิงอะไรเอ่ย
ซึ่งโซฟาก็คือพอดี3คนลองนั่ง
คนใหญ่นั่ง
เป๊ะ
ตามตำแหน่ง
แล้ว
ตำแหน่งเป๊ะ
พอเราก็ดูทีวีกัน
แล้วเราก็ดูทีวีกัน
แม่ดูเสร็จแล้วแม่ก็เริ่ม
แล้วก็
แม่ก็
ไม่พอแม่จะนอน
พอแม่เริ่มขยับ
ไม่พอแม่จะนอนเราก็มีเป็น
แล้วก็นั่งตรงนี้ได้
แล้วแม่
ก็ได้ถอยก็ได้ถอย
ก็จะนอนแบบเนี้ย
ซึ่งตำแหน่งอีแปงก็คือต้องนวดเท้า
ก็คือแปลงนวดไทยแม่หน่อย แล้วถ้าเกิดว่าเรามีพวกปลาแซลมอนดองมากิน
ก็
ก็ ล้อมวงแป้งมานั่งกินเลยแป้ง
นั่งตรงนี้เพื่อล้อมวง
แล้วก็ล้อมวงกินกัน
ต่อมาคือโซนที่2ค่ะนี่เห็นไหมเราจะมีเทปการแบ่งจริงๆคือเทปต่อสายไฟ
เทป แปะสายไฟเป็นการป้องกันในการเดินแล้วสะดุด
ทีนี้โซนนี้ความยากในการทำงานก็คือหลังจากนี้ทั้งหมดบ้านเราจะปรับจากสีครีมสว่างเป็นครีมเข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบไฟทุกอย่างจะเป็นสีเหลืองคือเราอ่ะไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้เยอะทุกคนต้องเข้าใจก่อนเพราะว่าเราอยู่แบบผู้เช่าเป็นโซนที่
ใช่ใช่ใช่ สีเหลือง Living room ส่วน สอง
living room 2ก็จะมีเป็นโซฟาอย่างนี้เป็นตัว L
ซึ่งโซฟานี่สามารถถ้าเราจะนอนตรงนี้เราก็ดึงมา
ก็ยกออกมาได
ดึงออก้มาได้พี่แปงไม่มีโต๊ะเหรอเบิกโต๊ะกลมจริงๆตรงนี้มีโต๊ะด้วยความที่แบบพื้นที่อ่ะจำกัดเราก็จะเป็นเนี่ย
นอนได้ ในการที่ต้องทำงานของแปลง
โต๊ะทำงาน
นี่คือบอสของเราทำงานแบบนี้ทุกคน
ใช่แล้วตอนทุกคนเชื่อป่ะว่าตอนที่มากู้บ้านอ่ะธนาคารบอกว่าถ่ายรูปโต๊ะทำงานให้ดูหน่อย
นี่ค่ะ
ก็ตรงนี้แหละค่ะ
กูว่านี่แหละ กูว่าเนี่ยโต๊ะทำงานสิ่งสุดท้ายที่ฟังก์ชันนี้ทำให้เราแล้วก็เป็นฟังก์ชันหลักก็คือเป็นห้องพระบ้านของเรานี่คือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
ทั้งพระทั้งเทพ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นโซนหิ้งเทพทั้งหมด
หิ้งเทพค่ะ
นะคะอันนี้คือเดี๋ยวเราต้องมาเล่าปาฏิหาริย์เรื่องหิ้งเทพให้ฟังใน EP ต่อมาที่เราสามารถทำได้เนาะจะเห็นว่าเรามีหมดเลยนะคะองค์พ่อพระพิฆเนศพระศิวะพระแม่กาลีพระแม่ตรีศักดิ์ที่เราเรียกกันเนาะก็คือ
ตั้งแต่องค์ พระแม่อุมา
แม่อุมาแม่ลักษมีแม่สรัสวดีต้องบอกเลยว่าได้บ้านเพราะตรงนี้
เพราะเทพ
ใช่
จริงๆ
จริงๆเพราะเทพให้จริงๆ
คือชีวิตอะทั้ง3คนอะจากเท้าเลยนะ พลิกมาหน้ามือเลยคือแบบ
ใช่
ชีวิตทุกอย่างทุกด้านนะคะทุกด้านแล้วก็ด้านล่างนี่ก็คือของที่เราแบบบูชาต่างๆ
ใช่
ถวาย
ที่เราแบบโอเคเก็บไว้ตรงนี้ก่อน
ขอบอกกับทุกคนก่อนว่าทวยเทพที่เราสามคนบูชาเนี่ยเราบูชาด้วยจิตศรัทธา
ใช่ใช่
ศรัทธาอย่างแรงกล้าเราเชื่อมั่นในองค์ทวยเทพเราศรัทธาในองค์ทวยเทพ
โซนต่อมาเรียกว่าเป็นโซนดินเนอร์แต่ดูโต๊ะแล้วโต๊ะอะติดกับหิ้งก็คือตรงเนี้ย
เรียวเลย
นั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้ถ้าตรงเนี้ยขยับออกมาตรงเนี้ยจะไม่มีพื้นที่ในการไหว้พระแต่ตอนเนี้ยคือมีพื้นที่ในการไหว้พระแล้วบ้านเราอะคืออินขนาดไหนหันมาดูจำนวนพาน
อันนี้คือที่ของถวายบูชา
<laughs> อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ
ส่วนในหิ้งนี้
หิ้งนี้
ก็จะเป็นหิ้งที่เราบูชาทางพุทธนะคะมีพระแก้วมรกตมีหลวงพ่อโสธรมีพระอู่ทองนะคะมีพระพุทธชินราชมีพระสังกัจจายพระอุปคุตพระศรีวลี แล้วก็
เยอะ
นี่ค่ะ
ปู่เวสสุวรรณ
ปู่เวสสุวรรณแม่ขอบ้านนี้กับปู่ที่สำคัญคือ
พี่ไข่
พี่ไข่ นี่คือพี่ไข่เลยพี่ไข่
เด็กวัดเจดีย์ คือที่สุด
ให้น้องโปแปงเล่า
นะคะของปาฏิหาริย์สำหรับตัวแปลงฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งดินเนอร์ที่เราไม่ได้ดินเนอร์แต่ฝั่งเนี้ยฝั่งตรงข้ามคือฝั่งครัว ซึ่งครัวที่เห็นคือครัวประสงค์อ่ะคือเป็นครัวที่แบบ
ผสมทุกอย่าง
ตู้กับข้าวแต่ในนี้ไม่มีกับข้าวแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไข่ไก่พวกเครื่องปรุงแต่ซอสปรุงอยู่ตรงนี้แต่แก๊สอยู่ไหน
ซอสปรุงรส หน้าบ้าน
หน้าบ้านส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ล้างจานแล้วก็ถังขยะเนี่ยแล้วก็เท่านี้แหละหมดแล้วแล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของที่มันจำเป็นต้องใช้อะทุกคนหม้อทอดหม้อหุงข้าวไมโครเวฟแก้วต่างๆแล้วก็มาตู้เย็นเก็ตไหมว่าทำไมตรงนี้ตู้เย็นมีรอยบิ่น
นี่มุมกาแฟนั่น
เพราะว่า แม่ปอนเคยหัวร้อนแล้วปาแก้ว แม่ปอนเคยหัวร้อนเพื่อนที่ทำงานคุยโทรศัพท์แล้วปาแก้วปุ๊บ ตู้เย็นบิ่นเลยเพราะฉะนั้นบ้านใหม่เราอะคือ ยังไม่มีตู้เย็นอะทุกคน ยังไม่มีตู้เย็นในบ้านใหม่อะพวกยี่ห้อแบบ
อัมอุง
อัมอุง
อันโย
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 อันโยอัวเอ่ย
อีเอ็ก
โออี้
โออี้
ยังไม่มีอ่ะมันยังพูดออกมาได้ไม่เต็มปากเพราะมันยังไม่มีอ่ะ
อีเล็ก อีเล็กอารัก
แต่สิ่งที่มีคือ LINE แอดโปแปง Family
อ่า
ติดต่อมาได้นะคะนี่ก็เดี๋ยวจะมาพาทุกคนไปขึ้นชั้น2กันเฮ้ยก่อนขึ้นไปลืมโซนอีกโซนหนึ่งเราเรียกว่าโซน home office คือโซนหน้าห้องน้ำทั้งหมดอ่ะจะเป็นของลูกค้าที่รอการโปรโมทอันนี้คือเป็นโซนที่เราจะไว้เก็บของพวกของรีวิวต่างๆแต่ว่าในบ้านใหม่อ่ะแป้งก็มีห้องเนี้ยเป็นห้องแบบ
ห้องเลย
ห้องใหญ่เลยเพื่อทำเป็นห้องออฟฟิศอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปค่ะไปดูห้อง3ห้องนอนเอ้ย 2 ห้องนอน 3ห้องนอนบ้านใหม่
เฮ้ยสองห้องนอน
เสื้อผ้าเนี่ยที่เห็นนะ มันหายไปแล้วประมาณ 50%
แล้วตอนนี้ดูราวมันจะมีความเป็นแบบ
โค้งๆนิดนึง
โค้
ท้องช้างเขาเรียกท้องช้าง
งๆ เป็นราวท้องช้างเป็นราวแบบอู้ฝั่งนี้คือทุกคนมันคือความแบบไม่พอก็หาอะไรมาใส่แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือเราก็ขอแม่ไปแล้วแม่ก็คือแบบเป็นที่แบบใส่เสื้อผ้าแบบคือเบื้องต้นที่ค่อนข้างรกมากห้องนี้เป็นห้องนอนของเราสองคนที่เราสองพี่น้องเนี่ยคือนอนห้องเดียวกันแบบตลอดทั้ง
มันหนักไง
ใช่
ชีวิตเคยแยกช่วงหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะโดนผีอำบ่อยต้องมีคนอยู่ด้วย happy กับการนอนกับน้องเดี๋ยวมาดูสภาพห้องกันอันนี้คือโต๊ะของแปงตอนนี้นี่คือสภาพห้องแปงตอนนี้อย่างที่บอกว่าแปงไม่ได้ทำงานในห้องนี้เลยเพราะว่าแปงชอบทำงานข้างล่างเครื่องสำอางก็จะอยู่อย่างเงี้ยเราเป็นคนรีบเนาะใช้เสร็จปุ๊บปุ๊บฉีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็วางเหมือนเดิมเอาจริงมันก็ไม่ได้รกมันสะอาดแต่มันแค่ของเยอะเฉยหลังๆมาพอทำงานลูกค้า
ทาปุ๊บวางปั๊บ ไม่
dress code แบบต้องไปซื้อเสื้อสีแดงต้องมีเสื้อสีเหลืองนะเวลาทำงานไม่อยากให้ visual มันซ้ำอ่ะก็เลยไปซื้อเสื้อมาใหม่แล้วมันก็เลยต้องมีราวแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นตู้ของแปงกับน้อง
ใส่กระเป๋าใส่ถุงอะไรต่างๆนานา
ตู้แบบพวกชุดชั้นในอะไรก็ใส่ไปในนั้นนี่ก็เป็นโซนทำผม
แต่งหน้าด้วยแบบนี้
อันนี้ก็คือแม่ไม่ได้ติดเพื่อเรานะติดตามฮวงจุ้ย
ใช่
ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นเตียงนอนมีเตียงนะมีเตียงแล้วถึงมีฟูกแต่ว่าเราย้ายออกเพราะว่าเราจะย้ายบ้านแล้วก็เลยเอาไปให้กับคนที่เขาอยากได้เดี๋ยวเราไปดูห้องคุณแม่ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้กูเหนื่อยมากคือกูเพิ่งเป็นโอไมครอนมาเราพูดไม่หยุดเลยทุกคนนึกออกปะทำเป็นโพสหน้าก็มีตะกร้าผ้าเสีย
อันนี้ห้องคุณแม่นะคะหน้าห้องก็คือ มีตะกร้าเสื้อผ้านะคะถ้าอยากได้ก็เข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็คือน้องฟักทองนะคะน้องฟักทองซึ่ง
Care Bear คุณแม่จะชอบมาก
เคแบบที่เคย น้องมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วนี่น้องลูกพรุนมะนาวอันนี้น้องลูกพลัมน้ำว้า
จะบอกว่าจริงๆแล้วอะ Care Bear พวกเนี้ยมันคือของแปลงเลย
แต่แค่ที่ห้องไม่มีที่
ใช่
แต่พอที่ห้องเราไม่มีที่วางปุ๊บเขาก็เลยเริ่ม
วาง
เนียนเนียน
มีการ
เริ่มเนียนตีเนียนละ
เนียนๆซึ่งจริงๆอะแม่เปิ้ลอะก็ชอบ Care Bear เหมือนกันก็เลยทำให้เกิดเป็นแบบกลุ่ Care Bear นี้ขึ้นมาได้ซึ่งก็คือเตียงแม่จริงๆแล้วพวกเนี้ยทุกคนนึกภาพแบบห้องนอนในฝันที่เขาจะมี Care Bear เรียงหัวเตียงเยอะๆอะแม่เปิ้ลก็คือจะทำอย่างนั้นแต่ว่าข้างบน Care Bear จะมีภาพหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู อีกทีนึง
มาแล้ว
ว่าแม่เปิ้ลเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบ Care Bear มากแปงกับโมเดิร์นก็เลยไปจัดเตรียม Care Bear ตัวที่เขายังไม่มีเว้ยอันนี้ก็คือเป็นของวันวาเลนไทน์นะคะที่เราให้แม่เปิ้ลเนาะเป็น
ใช่ครับ
Care Bear เขาเรียกว่าเป็นรุ่นวาเลนไทน์โดยเฉพาะเลย
ใช่
ไม่ตัวนั้นแน่เลยที่จะจับได้
มา
โอเคอันนี้ให้แม่เปิ้ลวันวาเลนไทน์นะจ๊ะ
ให้แล้วให้เลยนะ เฮ้ยนี่ นี่
มีของอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าฉันได้ข่าวว่าคุณจะต้องไปเที่ยวต่อตอนปลายเดือนนี้
หุยทุกคน รถอะ
Happy Valentine นะคะ
อันนี้พวกที่นอนหมอนมุ้งที่แบบว่ามันไม่มีที่เก็บอะ
ข้างในทั้งหมดนั้นน่ะคือเป็นที่นอนตั้งแต่บ้านเก่าอันนี้ก็เป็นโซนเตียงหัวเตียงของแม่แต่ว่าในฝั่งนี้เนี่ยก็จะเริ่มเป็นกระเป๋าเป็นโซนกระเป๋าแล้วก็เป็นแบบพวกกระเป๋าที่แม่เขาชอบซื้อจากไลฟ์สดอะตัวเครื่องแป้งคุณแม่ก็ยังต้องมีน้องบองจะมีพวกแป้งต่างๆของแม่น้ำหอมเยอะแยะมากมายตรงนี้ก็คือเป็นตู้เสื้อผ้าแม่
ที่นอน ใช่
ก็
ข้างบนนี่ก็มีกระเป๋า
กระเป๋าทั้งหมดนะคะชุดของแม่ส่วนใหญ่จะเป็นชุดแบบไปครัวซองทุกคนไปปาร์ตี้
ลาย เพชร
อ่า
อ่ะก็เหมือนชุดเนี้ย
ใช่ใช่แล้วแบบไป
นะเป็น
ต่างตรงไหนเอ่ย
เที่ยวครัวซอง
<laughs> hang out หนึ่งเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำไหมณปัจจุบันอะเราอาบน้ำด้วยกันมันก็จะมีเวลาของมันเช่นจะออก10
อ่า
โมงเงี้ยอะ
เราต้องกะเวลา
แม่7 โมงแม่ต้องได้อาบอีแปงคืออาบคนสุดท้ายเพราะว่าอาบเร็วสุด
นี่ก็คือ อันนี้คืออะไร
สบู่เหลวไง
สบู่เหลวก็คือแบบ
เอามือ present
นิดเหลือนิดเดียวก็ยังเอามาใช้ไม่ทิ้งเนี่ยต้นไม้ปลอมก็เนี่ยสีต้นเนี่ยคือพวกสบู่เหลวอะไรครีมนวดก็ว่าไปอันนี้ก็คือแบบว่ากระเบื้องนิดนึงก็ไม่มีอะไรมากก็คือห้องน้ำห้องหนึ่งที่แบบว่าเสียงก้องๆนิดนึงนะ
ก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือห้องน้ำอ่ะทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะก็คือมี2ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำข้างบนห้องหนึ่งแล้วก็ข้างล่างก็เป็นตัว L แบบที่ทุกคนเห็น นี่แหละค่ะทุกคนก็คือบ้านเช่านะคะ ที่ครอบครัวโปแปงใช้เวลาอยู่ที่นี่มาเป็นเวลา 4 ปี 3 เดือน
4 ปี 3 เดือนใช่
จริงๆก่อนหน้านี้เราก็มีการไปอยู่บ้านญาติอีกเป็นเวลา 1 ปี
1 ปี
อืม
คือจริงๆเราแบบสู้กับการที่ยังไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านตัวเองอะเนาะมาประมาณ 5 ปีแล้ว หลังจากที่พ่อหย่ากับแม่ก็คือ เราก็ได้ทำการขายบ้านหลังเก่า ตอนนี้ก็คือเอามารีวิวให้ทุกคนดูว่าเราอยู่กันแบบนี้ ซึ่งต้องบอกจริงๆว่าจริงๆมันไม่มีความเดือดร้อนอะไรนะ
อืม
เราก็อยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความมี
อยู่ด้วยความรัก
อบอุ่นสบาย
ความสุขอบอุ่น
ด้วยอายุแปลงพอมันโตขึ้นทำงานแล้ว มีแผนอยากเปิดบริษัทในอนาคตอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามันควรจะมีบ้านก่อน ก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมานะคะ ก็มีบ้านเป็นของตัวเองหลังแรก อายุ 22 กับการซื้อบ้านหลังแรก ทุกคนรู้ไหมว่าใช้เวลาในการรอคอยบ้านหลังเนี้ย 4 เดือนแปลงอ้วกพุ่งตอนที่เป็นโควิดอะแล้วคือไม่ใช่อาการของโควิด
4 เดือน
แต่เป็นอาการเครียดลงกระเพาะ
เครียดลงกระเพาะ
มันหนักมากอะแล้วมันทำให้แปงรู้เลยว่าการซื้อบ้านหลังนึงนี่คือแบบโหที่สุดนะ ถ้าสมมติใครไม่ได้ซื้อสดอะถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้ทำงานแบบออฟฟิศที่เป็นเงินเดือนแบบสลิปเงินเดือนประจำมันซื้อยาก
ยากยาก
ใช่ใช่ใช่
มากๆด้วยยุคโควิดแบงค์เขาก็จะมองแบบหลายอย่างมากถึงความมั่นคงความสามารถในการผ่อน เราเชื่อว่ามีอีกหลายคนมากๆในยุคเราที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็อยากที่จะมีบ้านสักหลังหนึ่งของตัวเองเดี๋ยวอันนี้แปงจะมาทำเป็นรีวิวการกู้บ้าน
อ่า เกี่ยวกับวิธีการเตรียมการยังไงเตรียมเอกสารยังไง
และมูยังไง
ใช่ไหม และมูยัง
เออ
และทำใจยังไง
ไง ใช่ใช่ใช่
<laughs> เดี๋ยวจะมาพูดตรงนี้ให้ฟังกันอีกกับแม่เปิ้ลแล้วก็โมเดิร์นใน EP ต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นี่ก็คือบ้านเช่าของเราที่เราจะอยู่หลังนี้อีกประมาณ 3 เดือนเพื่อที่จะรอการ
แล้วเราก็จะ
บิวอิน
built-in ต่างๆ
built-in ก่อนแล้วก็รอสินค้าเข้ามา
อ่าฮะ เข้ามาได้นะคะไม่ติด
สินค้าเข้ามา ไม่ติดเลยแม่ไม่ติดเลย
ก็ถ้าใครเป็นผู้ใหญ่ใจดีเมตตานะคะ บ้านเราตอนนี้คือหนูซื้อแค่ที่ดินกับสนามหญ้าแล้วก็รั้ว
ใช่ยังเป็นบ้านโล่งๆ
เออ
ยังโล่งอยู่
พวก ตู้เย็นทีวีเครื่องทำน้ำอุ่น
ยังมองไม่เห็นยังมองแล้วยังไม่เห็น
อะไร ยังไม่เห็นภาพ ยังแต่ว่าเรารู้จักว่าแบบเรา mark จุดไปแล้ว
อ่า
ว่าตรงนี้คือวางไอ้นี่วางตรงนี้ไอ้นี่วางตรงนี้เรา mark จุดไปแล้ว
ถ้าใครเป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เมตตาครอบครัวสามแม่ลูกนะคะก็
อ่า เรารีบขอขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณล่วงหน้านะ
ะ
ะ
พิกัดเลยนะคะในทาง YouTube ก็จะเป็นเบอร์ของตรงนี้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะ
ได้
ทักมาสอบถามทางอีเมล popangpopachannel@gmail.com ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นช่องทาง
ค่ะ
TikTok ก็ LINE @popangfamily ได้เลยนะคะพูดคุยกับคุณไม้หวานแล้วก็คุณแอมที่เป็นผู้จัดการนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
มีผู้จัดการว่ะ
อ่า
อ่า
โอเคทุกคนก็นี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านของเราที่ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตกันมา5 ปีเดี๋ยวก็ครั้งต่อไปแล้วก็หลังจากนี้ก็ติดตามการตกแต่งบ้าน
อ่ะ
การ built-in บ้านใหม่ของเราเราจะไปอยู่ไม่ได้ไปอยู่แค่3คนแต่ว่าเราจะไปอยู่พร้อมกับแฟนคลับของเราด้วย
ความปัง
อ่าใช่ใช่ใช่
พร้อมกับคนดูของเราด้วยจริงๆมันก็เป็น moment ที่แบบชีวิตหนึ่งฉันเคยอยู่บ้านเช่าที่ดี ดีในระดับที่เกินกว่าที่คิดไว้กับการได้อยู่บ้านเช่าแล้วราคาเช่าหลังเนี้ยทุกคนรู้ไหมว่าเดือนละเท่าไหร่เดือนละ 8,000 นี่คือถูกมากคือเจ้าของบ้านที่เนี่ยต้องขอบคุณลุงเล็กมากๆที่เอ็นดูพวกหนูแล้วก็แบบว่าเขาก็ดูแลได้หมดแบบว่าจริงๆอะรั้วถ้าพังเขาซ่อมให้นะแต่เนี้ยคืออยู่ในจุดที่เราอะเกรงใจไม่อยากให้เขามาแล้วนึกออกปะคือเราเลยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูแลเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยโอเค
ใช่เพราะมาบ่อยแล้ว
happy มากๆกับตรงนี้นะคะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรา ถ้าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบ้านเล็กบ้านใหญ่มันไม่สำคัญ มันอยู่ที่ใจอย่างเดียว ถ้าใจเราคิดว่าเราอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขและยอมรับกับความเป็นจริง มันก็จะทำให้เรามีความสุข
อย่างที่บอกถ้าบ้านหลังนี้เป็นบ้านแปงจริงๆอะแปง happy แต่คือมันไม่ใช่บ้านเรา
อืม
เราก็ต้องมีพอมันไปถึงเวลาหนึ่งมันก็ต้องมีเป็นของตัวเองแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เราก็ happy กับหลังนี้แล้วก็หลังใหม่ทั้งสองหลังมากๆเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe บ้านครอบครัวโปแปงด้วยนะคะแล้วก็ฝาก home tour ตั้งแต่ EP 0 จนถึง EP 1,500
โอเค
โห1,500เลยเหรอ
ไว้กับทุกคนนะคะใช่เพราะว่ามันต้องทะเลาะมันต้องอะไรอีกหลายอย่างแน่นอนก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
1,500เลยเหรอ ดีค่ะ
เฮ้ยฝนตกไปย
ไปไปยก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กกลับ หุยเล่หุย
เฮ้ย
หุยเล่หุยหุยเล่หุยเนี่ยแหละ3 วันผ้ายังไม่แห้งเลย
อ่าเนี่ยค่ะเรียบร้อยค่ะเก็บแล้วเรียบร้อย